บิ๊กโจ๊กลั่นบริสุทธิ์ 100% ยันไม่มีแจ้งข้อหาคดีเว็บพนันมินนี่ บิ๊กโจ๊กลั่นบริสุทธิ์ 100% ยันไม่มีแจ้งข้อหาคดีเว็บพนันมินนี่ท้ายสดใหญ่ออกมาพูดอย่าเป็นอีแอบหลังลูกน้องลั่นผมเป็นนักสู้ไม่มีเคลียร์คดี เมื่อเวลา 10:56 น.วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 67 ที่สโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจกล่าวถึงกรณีที่พนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาผิดมาตรา 157 และมาตรา 149 คดีเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ว่า เริ่มตั้งแต่การค้นบ้านของตนมีการปกปิดข้อเท็จจริงกับศาลไม่ได้บอกว่าเป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หากศาลรู้ว่าเป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ซึ่งไม่ใช่ว่าตนเป็นคนใหญ่คนโตแต่ศาลก็ต้องตรวจสอบก่อนไม่ใช่ออกหมายค้นง่ายๆแบบนี้และการไปขอออกหมายจับลูกน้องของตน8คนก็ใช้คำนำหน้าชื่อว่านายระบุประกอบอาชีพรับจ้างถือเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงกับศาลทั้งหมด อีกทั้งการไปขอออกหมายจับลูกน้องตนที่ศาลอาญากรุงเทพใต้โดยใช้คำนำหน้าชื่อว่านายเพราะถ้าเป็นข้าราชการต้องไปขอหมายที่ศาลอาญาทุจริตกลางเท่านั้นถามว่าทำไมไม่ไปขอที่ศาลอาญาทุจริตกลางเพราะถ้าขอไปแล้วต้องใส่ยศจึงเกรงว่าศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะศาลรู้ว่ามีหลักแหล่งที่แน่นอนต้องออกหมายเรียกก่อน ดังนั้นจึงไปขอออกหมายจับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แทนและขอหมายค้นบ้านตนที่ศาลอาญากรุงเทพและไม่บอกว่าเป็นบ้านของตนจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะบ้านของตนแค่ถามยามก็รู้แล้ว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าหลังจากนั้นก็ออกหมายจับลูกน้องตนหมดเรียบและสั่งฟ้องสำนวนคดีดังกล่าวแจ้งข้อกล่าวหาลูกน้องตนที่พนักงานอัยการไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาตนแต่วันดีคืนดีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากลับมีชื่อตนและจะเรียกตนไปแจ้งข้อกล่าวหาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ซึ่งตนก็ยืนยันว่าไม่มีแต่ก็มีชื่อตนโผล่มาในสำนวนดังกล่าวเพื่อทำให้ตนเสียชื่อเสียงและมีการไปปล่อยข่าวว่าจะเรียกตนมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นั้นก็ไม่มีเมื่อสำนวนส่งไปถึงพนักงานอัยการแล้วพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจจะสอบสวนหรือแจ้งขอ กล่าวหาแล้วซึ่งจะสอบสวนได้อย่างเดียวคืออัยการต้องสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมถ้าอัยการไม่สั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมคุณจะสอบสวนไม่ได้แล้วและจะแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้จึงต้องมาดูว่าอัยการสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมหรือไม่ แต่ตนเห็นเพียงจากข่าวสำนักหนึ่งว่าอัยการมีการสั่งสอบเพิ่มเท่านั้นซึ่งอ่านแล้วเป็นประเด็นที่อัยการงงและสอบถามว่าผิดตรงไหนเขางงในประเด็นนี้ซึ่งไม่ได้ให้คนไปฉกฉวยโอกาสหรืออ้างว่าอัยการให้แจ้งข้อหาเพิ่มเองเพราะอัยการเขางงอยู่ว่าคนที่บอกว่าผิดนั้นผิดตรงไหนและผิดอย่างไรเมื่อตนอธิบายเรื่องอัยการจบไปแล้วก็มีประเด็นมาใหม่อีกซึ่งเมื่อวานมีข่าวว่าแจ้งข้อกล่าวหาตนผิดมาตรา 157 และมาตรา 149 ที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงข่าวบอกว่าให้ปปช.โอนสำนวนมาให้ตำรวจทำดีกว่าตำรวจทำไปเยอะแล้วตนขออธิบายว่าท่านต้องเข้าใจว่าท่านน่าจะสำคัญตัวผิดหรือออฟไซด์เพราะท่านต้องเข้าใจว่าสำนวนนี้ส่งไปปปช.ตั้งแต่ปีที่แล้วแน่นอนว่าท่านกล่าวหาตนและลูกน้องอีก4คนท่านส่งไปเลยซึ่งปปช.เป็นหน่วยงานการตรวจสอบการทุจริตโดยตรงและเป็นระบบไต่สวนรอบคอบกว่าระบบกล่าวหาของตำรวจ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าตนก็งงว่าสำนวนนี้ส่งไปปปช.ตั้งแต่ปีที่แล้วทำไมวันนี้ถึงคึกคักอยากไปเอากลับมามีการทำหนังสือไปถึงปปช.ว่าจะเอาสำนวนกลับมาแล้วไปแถลงว่าปปช.ต้องส่งมาให้ตำรวจถามว่าคุณไปแถลงข่าวกดดันปปช.ได้อย่างไรคุณเป็นใครระบบของปปช.มีความน่าเชื่อถือมากกว่าระบบกล่าวหาของตำรวจคุณใหญ่โตอย่างไรถึงไปกดดันปปช.คุณไปพูดว่าส่งมาตำรวจตำรวจทำเร็วกว่าคุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณไปดูถูกการทำงานของปปช.หรือไม่ อีกทั้งในระเบียบในศาลสำนวนของปปช.ศาลให้ถือเป็นสำนวนหลักซึ่งต่างจากสำนวนที่ตำรวจทำเองที่ไม่มีระเบียบให้ศาลถือสำนวนหลักเพราะสำนวนปปช.มีความน่าเชื่อถือฉะนั้นวันนี้ถามว่าคุณเป็นใครยศอะไรไปกดดันปปช.ใหญ่โตมากเรื่องมันออฟไซด์เขามีองค์คณะตั้ง9คนมีทั้งศาลและอัยการคุณยศอะไรถึงไปบอกแบบนั้นแสดงว่าคุณไม่เชื่อมั่นระบบไต่สวนของปปช.หรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าทั้งนี้ที่ส่งเรื่องของตนไปทั้งหมดเหมือนบัตรสนเท่ห์หรือใบปลิวหรือการร้องเรียนส่งไปแล้วไม่ใช่ว่าปปช.จะรับเรื่องเลยเพราะต้องเอาไปตรวจสอบก่อนว่ามีมูลเพียงพอที่จะรับหรือไม่ถ้ามีมูลไม่เพียงพอเขาก็ไม่รับแล้วก็ตีเรื่องตกถ้าเขาตรวจสอบว่ามีมูลในเบื้องต้นเขารับเรื่องก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งไต่สวนเพราะเขาต้องแสวงหาข้อเท็จจริงก่อนหาก็มีมูลจึงจะเริ่มตั้งไต่สวนจากนั้นจึงจะแจ้งข้อกล่าวหาหากแจ้งข้อกล่าวหาแล้วกฎหมายปปช.ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์จะมีความผิดก็ต่อเมื่อมีการชี้มูลครัว หามผิดเขารอบคอบละเอียดมากกว่า เพราะฉะนั้นการที่คุณส่งเรื่องกล่าวหาผมเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตไม่ใช่การแจ้งข้อกล่าวหาไปพูดใหญ่โตเราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของคนไม่ดีที่พูดไปเรื่อยเปื่อยผมทำคดีมาเยอะและเป็นพนักงานสอบสวนมาเยอะเคยดำเนินคดีตำรวจตม.107 นายและส่งสำนวนไปที่ปปช.ตนก็ไม่เคยออกมาแถลงข่าววันนี้สำนวนตำรวจตม.107 นายที่ผมส่งไปเป็นเพียงข้อสังเกตปปช.ไม่รู้จะรับหรือไม่ถ้าพิจารณาแล้วเขาไม่ผิดก็ต้องตีเรื่องตกซึ่งก็เหมือนกันเพราะผมต้องมืออาชีพดำเนินคดีแล้วต้องให้ความเป็นธรรมให้เขาไปต่อสู้ตามกระบวนการ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าจะเห็นว่าคดีนี้สำนวนส่งไปตั้งแต่ปีที่แล้วและปปช.ไม่ได้ส่งสำนวนกลับมาตนเชื่อว่าปปช.เขาต้องคิดแล้วว่าตำรวจทะเลาะกันเองปปช.ไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของตำรวจหรอกเพราะฉะนั้นการไปพูดแบบนี้มันเสียหายวันนี้สรุปไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆกับตนทั้งสิ้นไม่มีข้อกล่าวหาและตนเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่100% มีการแจ้งข้อกล่าวหาเฉพาะลูกน้องตนเท่านั้น ผมขุดหลุมไว้วันนี้เริ่มตกไปครึ่งตัวแล้วผมทำมาตลอดตั้งแต่เดือนตุลาคม ที่ผ่านมาและขุดหลุมรอเอาไว้ท่านรู้หรือไม่ว่าสำนวนที่ท่านทำท่านมีอำนาจหรือไม่เมื่อวานก็เห็นแล้วว่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้ทรงพลังพูดว่ามีเงินหมุนเวียน300 400 ล้านบาท ผมก็จะพูดหลักกฎหมายให้ฟังว่าคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินที่300ล้านบาทขึ้นไปนั้นเป็นอำนาจของ DSI ที่เขาเรียกว่าเป็นคดีพิเศษท่านไม่ได้มีอำนาจสอบสวนมันจะติดคุกกันหมดเพราะสมัยหนึ่งเคยมีอธิบดีท่านหนึ่งพยายามดำเนินคดีรองนายกท่านหนึ่งแต่ดำเนินคดีไปดำเนินคดีมาอธิบดีติดคุกเสียเองโดยศาลไม่รอลงอาญาเพราะฉะนั้นผมจึงถามว่าท่านมีอำนาจทำหรือไม่กระบวนการสอบสวนชอบหรือไม่วันนี้ท่านต้องส่งสำนวนไป DSI ท่านถือไว้ก็ผิด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเป็นห่วงน้องๆหลายคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่วันหน้าท่านไม่มีอำนาจคุ้มครองแล้วเขาเอาออกต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวและลำพังไม่มีทางหาผู้บังคับบัญชาอย่างผมได้แน่นอนเพราะผมไม่มีทางทิ้งลูกน้องสักคนถ้า8คนผิดก็ต้องรับผิดว่าตามกระบวนการถามว่าคุณไปพยายามเอาสำนวนกลับจากปปช.เพื่ออะไรและทำแบบนี้ทุกคดีหรือไม่ขยันจังเลยยอคุณจะไปทางกดดันให้ปปช.ส่งสำนวนมาได้อย่างไรแล้วคุณบอกว่าตำรวจทำดีกว่าแสดงว่าไม่มั่นใจการไต่สวนของปปช.จะลากองค์กรไปทะเลาะกันด้วยผมขอวิงวอนว่ากรุณา อย่าให้ยศน้อยๆออกมาพูดขอให้ยศสูงๆออกมาพูดบ้างไม่ใช่ปล่อยลูกน้องตายอยู่คนเดียวต้องแมนๆแบบผมไม่ใช่เป็นอีแอบ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่ารวมถึงเรื่องความลับในสำนวนถามว่าออกมาเปิดเผยแบบนี้ได้อย่างไรคุณรู้หรือไม่ว่าทำแบบนี้ผิดพรบข้อมูลข่าวสารและระเบียบเรื่องการรักษาความลับทางราชการหัวหน้าพนักงานสอบสวนต้องรับผิดชอบเมื่อช่วงเช้าก็มีลูกน้องตนไปยื่นฟ้องพลตำรวจเอกท่านหนึ่งซึ่งวันนี้ถามคำเดียวว่าคนบ้านตนไม่พบสิ่งผิดกฎหมายจะบอกว่าตนไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันได้อย่างไรบอกว่ามีลูกน้องตนมีเงิน300,400 ล้านบาท แล้วบอกว่าลูกน้องของตนเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อแม่ตนจ่ายค่าโทรศัพท์ให้ตนต้องขออธิบายว่า ถ้าเจ้านายทำงานจนไม่มีเวลาให้เลขาไปโอนเงินค่ารักษาพยาบาลพ่อเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่หน้าห้องไปจ่ายค่านั้นค่านี้ค่าโทรศัพท์ถามคำเดียวว่าหากเลขาไปใช้บัญชีม้าตนจะรู้หรือไม่แล้วตนจะผิดด้วยหรือไม่เพราะอย่างผัวค่ายาไม่ใช่ว่าเมียจะผิดด้วยได้เลยเราจะรู้ไหมว่ามันทำอะไรบ้างเพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราไม่รู้หรอกว่าบัญชีไหนเป็นบัญชีม้าค่ะซึ่งไม่มีเว็บพนันไปนอสักเว็บโอนเงินเข้าบัญชีผมแล้วผมจะไปเกี่ยวกับเว็บพนันได้อย่างไรใครผิดก็ต้องดำเนินการไม่ใช่มาทำให้ผมเสียชื่อเสียงอตามที่มีการคิดการใหญ่เอาไว้วันนี้ยิ่งทำสังคมก็รู้หมดองค์กรจะพังแล้วและวันนี้ผมไม่ได้คุมเรื่องปรับเว็บพนันออนไลน์ตำรวจกลุ่มไหนรับเงินเว็บพนันตำรวจทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รู้อยู่ผมไม่ได้คุมกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ไซไม่ได้คุมเรื่องปรับเว็บพนันแล้วใครจะมาจ่ายส่วยให้ผม เพราะไม่ได้คุมหน่วยปราบที่ให้คุณให้โทษเขาและวันนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาผมใดๆทั้งสิ้นฝากถึงตำรวจทุกนายว่าเรามาแข่งกันทำงานดีกว่าไม่ใช่แข่งอิจฉาริษยาเรื่องรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจไม่มีทางตามทันกันหรอก แต่ยศมันไม่ใช่เป็นเรื่องของบุญวาสนา ดังนั้นอย่าไปอิจฉาผมไม่เคยอิจฉาน้องๆดังนั้นยศตำแหน่งเป็นเรื่องของบุญวาสนาเป็นเรื่องของการทำความดีให้แผ่นดิน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเรื่องการปราบปรามเว็บพนันตนไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้แต่ถ้าตนรับผิดชอบเมื่อไหร่7วันตนปรับหมดทั้งประเทศไม่รู้ว่ามันจะยากตรงไหนเรื่องงอนนี้วันนี้ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดยืนยันว่าไม่มีเส้นทางการพนันออนไลน์สักเส้นมาที่ตนและไม่มีเส้นทางการพนันออนไลน์ออกจากตน เมื่อถามว่าแต่มีเส้นทางการเงินบางเส้นไปถึงใต้ผู้บังคับบัญชาถามว่าลูกน้องทำผิดทำไมหัวหน้าถึงไม่รู้เป็นไปไม่ได้ที่หัวหน้าจะไม่รู้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าลูกน้องทำผิดนายต้องรู้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตนต้องไปดูรายละเอียดทุกเรื่องตนรู้ตนก็ด่า ตนไม่มีทางรู้ว่าลูกน้องไปทำอะไรบ้างเพราะลูกน้องของตนมีหลายคนแล้วตนยินดีให้มีการสอบคนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่พร้อมยืนยันว่าตนไม่มีความพยายามจะตัดคัดเอาใครเพราะความจริงก็คือความจริงและตำรวจใช้บัญชีม้าเยอะแยะไปหมดทำไมจับแค่ลูกน้องของตน8คนซึ่งท่านเลือกปฏิบัติถามว่าทำไมไม่ดำเนินคดีกับคนอื่นบ้าง อย่างไรก็ตามทุกเรื่องตนสามารถชี้แจงได้หมดและถามว่าจะมีเว็บพนันที่ไหนมาจ่ายให้ตนถึง200ล้านบาทเพราะตนไม่ใช่หน่วยปราบตนไม่ใช่พ่อของเว็บพนันและไม่ใช่ปู่ของเว็บพนันไม่มีใครมาจ่ายให้เพราะตนเป็นศัตรูตัวฉกาจของเว็บพนันถ้าตนมีอำนาจ7วันตนปรับเรียบแล้วและตนไม่เคยเลี่ยงภาษีจ่ายภาษีครบทุกบาททุกสตางค์ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าส่วนที่มีการออกข่าวว่าตนสนิทกับกรรมการปปช.ท่านหนึ่งยืนยันว่าตนไม่เคยรู้จักและไม่เคยสนิทซึ่งตนก็เพิ่งยื่นฟ้องสำนักข่าวรายหนึ่งเพราะไม่เคยไปประสานขอสำนวนกลับเป็นเรื่องที่ปปช.ช้างต้องพิจารณาเองทั้งหมดนี้เป็นการดิสเครดิตล้วนๆเป็นการดิสเครดิตอย่างเดียวเพราะตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันอย่างอื่นไม่มีอะไร ส่วนตัวไม่มีกังวลและไม่ได้เครียดอะไรยังคงทำงานตามปกติวันนี้ไม่ได้กังวลสักเรื่องเพราะไม่รู้จะกังวลอะไรมันไม่มีอะไรยืนยันผมไม่มีเคลียร์คดีและไม่มีขอร้องใครอะไรทั้งสิ้นนิสัยของผมเป็นนักสู้ไม่มีเคลียร์คดีและไม่มีให้ใครมาเคลียร์คดีไม่มีการร้องขอใครระแม้แต่หนังสือร้องขอความเป็นธรรมผมก็ไม่ทำยืนยันเพราะถ้าผิดจริงไม่มีผู้ใหญ่คนไหนช่วยได้เพราะโลกวันนี้อยู่ที่การตรวจสอบทุกมิติถ้าท่านไม่ใช่ของแท้ของจริงท่านอยู่ไม่ได้